สวัสดีครับ วันนี้ผมหนึ่งจากร้าน outdoor RANGSIT นะครับก็จะนำเต็นท์ยอดนิยมรุ่นหนึ่งของโคแมนนะครับที่เข้ามาในปีนี้นะครับเป็นเต็นท์ Coleman Touring Dome LX นะครับสังเกตดูนะครับเป็นสีใหม่นะครับเป็นสี olive นะครับเป็นสีเขียวสวยเลยนะครับปีนี้เน้นสีนี้จริงๆนะครับเป็นเต็นท์ที่ขายดีมากๆของร้าน outdoor RANGSIT ชั่วโมงนี้เลยนะครับเป็นเต็นท์ที่มีขนาด 2 คนนะครับเหมาะสำหรับท่องเที่ยวไปกัน 2 คนหรือเป็นคู่รักนะครับเดินทางท่องเที่ยวกันสะดวกนะครับแล้วก็คล่องตัวกางและเก็บง่ายนะครับไม่เสียเวลาในการกางมากนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าตอนกางและเก็บเนี่ยมันง่ายไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับหลังจากเรา set up ตัว Touring Dome LX แล้วนะครับหน้าตาตัว Inner เขาจะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่2เมตร10คูณเมตร80นะครับแล้วก็มีความสูงอยู่ที่เมตร10เซนนะครับหลังจากเรา set up ตัวสังเกตดีๆนะครับด้านหน้าก็จะมีโลโก้โคแมนเหมือนเดิมนะครับอยู่ตรงมุ้งนะครับ เป็นเต็นท์ที่มีประตูเข้าออก2ด้านนะครับแล้วก็มีการระบายอากาศที่ดีมากนะครับก็คือช่องด้านบนจะเป็นจั่วสามเหลี่ยมตัวนี้นะฮะ นี่ นะครับ มีจั่วสามเหลี่ยมเพื่อเปิดช่องระบายอากาศจากด้านข้างเข้ามานะครับลมเย็นๆจะเข้ามาจากด้านในทำให้เต็นท์ด้านในเย็นนะครับแล้วก็เสาเช่นกันนะครับเสาก็จะเป็นเสาไฟเบอร์สีดำนะครับ ร้อยอยู่ที่มุมทั้ง2ด้านนะครับก่อน set up ตัวนี้นะครับให้แนะนำให้ลงสมอบกให้ครบ4จุดก่อนนะครับพอลงสมอบกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สอดเสานะครับไปที่ตัวเสาที่เป็นถุงด้านหลังสองข้างก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยยกเต็นท์ขึ้นมานะครับด้านหน้าของเต็นท์มุมซ้ายมุมขวาก็จะเป็นหมุดนะครับตัวหมุด เพื่อที่จะคอยรับนะครับ นี่อันนี้คือบริเวณรอบๆนะครับนี่คือตัวที่เป็นตัวถุงนะครับ จากด้านหลังนะครับแล้วก็สังเกตดูตัวนี้ก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ20เซนนะครับ กรณีที่ฝนตกน้ำก็จะไม่เข้ามานะครับเพราะตัวพื้นเนี่ยจะมีการเคลือบกันน้ำอยู่ที่ 1,500 มิลนะครับฝนตกทั่วไปแล้วน้ำจะไม่เข้ามาในเต็นท์นะครับเพราะนอนได้อย่างปลอดภัย นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเป็นตัวนี้นะครับ เวลาเราคลุม flysheet เนี่ยก็จะทำให้ตัว flysheet ไม่แนบกับตัว inner จนเกินไปนะครับก็จะเกิดช่องว่างนะครับเวลาเราเสียบเราก็จะเสียบเข้ากับตัวตาไก่นะครับ นี่ฮะเสียบเข้ากับตัวตาไก่ตัวนี้นะครับ จะทำให้ตรงนี้เกิดพื้นที่ เพิ่มช่องระบายอากาศด้านในนะครับ โอเคครับเรามาดูตัวด้านข้างกันนิดนึงนะครับตัวด้านข้างคือตัวนี้ครับ จะมีเสาสีเทานะครับที่เป็นอยู่ด้านหน้าเวลาเรายึดกับตัวนี้ก็จะเห็นเป็นหูสีเทานะครับยึดกับตัวหมุด ยึดตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้ บริเวณ flysheet ที่คลุมด้านหน้าของตัวเต็นท์เนี่ย จะมี ช่อง ว่างเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ลมเย็นๆเข้าจากด้านหน้าเต็นท์ได้อย่างสบายเวลาเราคลุม flysheet ก็ตัวนี้ก็จะมี area เพิ่มขึ้นนะครับทำให้เต็นท์เย็นนะครับ นี่ฮะเป็นไงบ้างครับ set up ง่ายไหมฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู set up ตอนคลุม flysheet แล้วหน้าตาก็จะเป็นยังไงกันนะครับ ครับหลังจากเราคลุม flysheet ของตัวเจ้า Coleman Touring Dome LX นะครับก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับในชุดจะไม่มีแถมเสาคู่หน้ามาให้นะครับแต่ว่าเรามาหาซื้อได้ที่ร้าน outdoor RANGSIT นะครับก็จะมีเสาคู่หน้าขายอยู่ที่ร้านอยู่นะครับโอเคครับเวลาเราเซตด้านหน้าเนี่ยก็จะมีระเบียงยื่นออกมานะครับอยู่ที่ประมาณเมตรกว่าๆนะครับเราสามารถหาเก้าอี้ดีๆมานั่ง นะครับแคมปิ้งหน้าเต็นท์ได้นะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับหรือจะเป็นเสื่อโต๊ะเก้าอี้นะครับ ก็จะสามารถทำกิจกรรมหน้าเต็นท์ได้นะครับหลบแดดหลบฝนนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของตัวเจ้า Touring Dome LX กันนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีช่องระบายอากาศด้านบนนะครับ นี่ฮะ นี่เป็นช่องระบายอากาศด้านบนลมที่พัดมาจากด้านล่างนะครับ นี่ครับก็จะเข้ามาตัว ด้านล่างของ flysheet ตรงนี้นะครับลมก็จะ flow เข้าไปในด้านในนะครับแล้วก็จะพัดเข้าไปข้างในนะครับทำให้อากาศเย็นๆเข้าไปด้านในเต็นท์นะครับก็จะทำให้เต็นท์ด้านในไม่ร้อน นะครับ ตัวนี้กรณีที่เราฝนตกเราก็สามารถปิดได้นะครับ ไม่ให้ฝนสาดเข้าไปในตัวเต็นท์นะครับ ตัวเต็นท์เนี่ยเวลา set up ตัว flysheet แล้วนะครับจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ1.20 เมตรนะครับ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะ นี่คือบริเวณด้านข้างของตัว LX นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันเลยนะครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งไว้ครับด้านหลังก็จะมีประตูเข้าออกอีกด้านหนึ่งนะครับ เราสามารถ เปิดนะครับ เข้าทางด้านหลังได้นะครับ จะม้วน เข้าออกได้ทั้งสองเข้าออกได้ทั้งสองประตูนะครับทั้งหน้าและด้านหลังนะครับ เวลาเราไปแคมปิ้งกัน2คนนะครับเราก็ไม่ต้องออก ด้านใดด้านหนึ่งให้เสียเวลา นะครับ นี่ฮะ แล้วตัว flysheet เนี่ยก็จะมีความลื่นมากนะครับ flysheet ของตัว Touring Dome LX ก็จะมีการเคลือบกันน้ำอยู่ที่ 1,500 มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราเที่ยวฤดูท่องเที่ยวนี้หรือจะเป็นฤดูที่เป็นหน้าฝนเนี่ยสามารถเที่ยวท่องเที่ยวได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ประตูเข้าออก2ด้านนะครับเดี๋ยวผมเปิดประตูด้านหลัง นี่ครับ เนี่ยเปิดโล่งได้นะครับรับลมระบายอากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปข้างในดูนะครับว่าด้านในเต็นท์เป็นยังไง เนี่ยครับ นี่คือส่วนของ inner ด้านในนะครับ นี่ฮะ สามารถนอนได้2คนพอดีพอดีนะครับหรือจะไปกัน3คนนะครับก็จะมีเด็กตัวเล็กสักคนหนึ่งก็พอนอนได้นะครับคุณพ่อคุณแม่พาไปท่องเที่ยวด้วยกันได้ถ้าไปกัน2คนก็จะได้มีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านในนะครับ ประตูเข้าออกด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยใหญ่มากนะครับ แล้วก็ด้านบนของตัว Touring Dome LX นะครับข้างบนนะครับ นี่ฮะก็จะมีจั่วอยู่นะครับสามารถเปิดช่องเพื่อรับลมเย็นๆเข้ามาในเต็นท์นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ สามารถเกี่ยวกับ LED แขวนในเต็นท์ได้นะครับ นี่นะฮะสามารถเกี่ยวออกได้ กรณีที่ต้องการที่จะรับลม เย็นๆน้อยหน่อยนะครับหรือหนาวนะครับแล้วก็พับ รูดนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับเปิดไว้นะครับแต่ก็แนะนำเปิดไว้นะครับเพื่อการระบายอากาศที่ดีนะครับแล้วก็ไม่เกิดหยดน้ำในเต็นท์นะครับ นี่ฮะ ด้านในค่อนข้างโปร่งอยู่ครับ ตัว inner ด้านในเนี่ยมีความสูงอยู่ที่1.10 เมตรนะครับ ก็จะไม่อึดอัดจนเกินไปนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีเป็นช่อง ใส่พวก multi-tool กระเป๋าสตางค์ไฟฉายนะครับเวลากลางค่ำกลางคืน นะครับส่วนตัวพื้นของตัว LX เนี่ยก็ทำจากผ้าเคลือบนะครับกันน้ำได้นะครับ นี่ครับทำจากผ้าเคลือบนะครับ แล้วก็ประตูหน้าของตัว Touring Dome LX นะครับ นี่ผมจะลองปิดตัวด้านทึบให้ดูนะครับว่าสามารถปิดทึบได้นะครับเพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับหรือต้องการพักผ่อนนะครับไม่ให้ใครรบกวนนะครับ สามารถปิดทึบได้ นะครับ ประตูกว้างมากนะครับถ้ากรณีที่เราไปเที่ยวกันเนี่ยเราสามารถเปิดประตูหน้าประตูหลังเนี่ยระบายอากาศ เข้าออกข้างหน้าข้างหลังได้เลยนะครับ ครับเจ้าตัว Coleman Touring Dome LX นี่ครับก็เราสามารถใช้คู่กับตัว Hexta Light 2 ได้นะครับก็จะทำให้มีพื้นที่ด้านหน้าของตัวเต็นท์นะครับให้ทำกิจกรรมแคมปิ้งหน้าเต็นท์ได้นะครับก็สามารถมากางคู่กันได้แล้วก็สีเนี่ยสีเป็นสี olive เดียวกันเลยนะครับก็สามารถเอามาจัดเป็น prop camping หน้าเต็นท์ได้นะครับทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ก็สามารถ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผมและทีมงาน outdoorrangsit ได้ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Coleman Touring Dome LX หรืออุปกรณ์แคมปิ้งอื่นๆนะครับที่ร้าน outdoor รังสิตนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการแคมปิ้งนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับวันนี้สวัสดีนะครับ